เห็นไหม เห็นไหม
ครับสวัสดีครับผมหนุ่มรถเข็นครับ ครับเมื่อนี้ นี่เวียดได้แม่ทองมาเปิดราคาครับเมื่อนี้ เพิ่นได้มาสองตัวเป็นแม่ทองทั้งสองตัวครับเพิ่นจะเปิดเปิดแยกเนาะยายเวียดเนาะ
แยกก็ได้ยกก็ได้ครับ
แยกก็ได้ยกก็ได้ครับเดี๋ยวจะเปิดเป็นราคาไล่ตัวให้ก่อนเนาะ
ครับ
เปิดราคาไล่ตัวให้ก่อนเด้อครับพี่น้อง เอ่อ แม่นี่ยายเวียดเปิดไปไล่ไปไหนแม่นี่
เก้าหมื่นได้กันแล้ว
เก้าหมื่นสามพัน
เก้าหมื่นสามพันครับ
แม่นี่เปิดไว้เก้าหมื่นสามพันบาทครับพี่น้องแม่นี่
รับประกันทองครับ
เพิ่นรับประกันท้องให้ ท้อง ฮิวโก้ ฮิวโก้ครับมีใบมีหลอด ท้องอยู่สี่เดือนกว่าๆ เพิ่นรับประกันท้องให้ครับแม่นี่ท้ายสูงหลายปานใดยายเวียด
ร้อยห้าสิบบวกครับ
ท้ายสูงร้อยห้าสิบบวกครับแม่นี่เอาขอเบอร์ยายเวียดแน่
ศูนย์แปดสองเจ็ดสี่เก้าเก้าหนึ่งสองสอง
ศูนย์แปด
สองเจ็ดสี่
สองเจ็ดสี่เก้าเก้าหนึ่งสองสอง
ครับ
เปิดโทรใหญ่เวียดเด้อครับพี่น้องเปิดไว้เก้าสิบ
สาม
สาม
ครับ
ต่อรองราคาได้บ่ใหญ่เวียด
ต่อรองราคาเลยครับ
ต่อรองราคาได้เด้อครับพี่น้อง หรือว่าพี่น้องที่เขามาเบิ่งโตจริงกะอยู่บ้านโนนสูงตำบลนาเวียงอำเภอเสนางคณิคมจังหวัดอำนาจเจริญครับเขามาส้มโตจริง ต่อรองราคาใหญ่เวียดเพิ่นอยู่หน้าคอกได้ครับ
ราคาเปิดอย่าไปญาติบอกเขาเจ้า
ราคาเปิดบ่ต้องย่านครับพี่น้องเพิ่นว่า คุยกันได้ต่อรองกันได้ ขอแค่โทรมาเนาะยายเวียดเนาะ
ครับต้อนรับปีใหม่ครับ
ตอนรับปีใหม่ เดี๋ยวเอาใบเอาหลอดให้เบิ่งเด้อครับพี่น้องมันใบหลอดเบิ่งซะก่อนเดี๋ยวจะมาเบิ่งรายละเอียดงัวครับบัดนี้ นี่ครับใบ เป็นแม่ท้อง ฮิวโก้ เอช พี ศูนย์ศูนย์หก มีใบมีหลอดครับ ใบหลอดครบนี่ครับ ผสมวันที่ยี่สิบเดือนสิบเอ็ดปีหกสี่ครับเดือนพฤศจิกา ตอนนี้น่าจะ ห้าเดือนบ่ฮึ
ครับประมาณนั้น
ห้าเดือนนิดๆหรือกำลังจะฮอดห้าเดือนนี่แหละครับนี่ครับวันที่ผสม หลอดก็ครบครับพี่ครับหลอด หลอดครบครับ เอามาเบิ่งรายละเอียดว่า เอ่อแม่นี่ท้ายสูงร้อยห้าสิบบวก อ่าได้ลูกจักตัวแล้วยายเวียดแม่นี่
หนึ่งลูกสองในห้องครับ
ลูกสองในท้องเนาะแม่นี่ ลูกที่สองในท้องเด้อครับพี่น้องเบิ่งครับ เดี๋ยวจุงยับเอาไปอีกจักน้อยให้ด้านข้างไม้พี่น้องเพิ่นเบิ่งแน่ยายเวียด นี่ครับท้องฮิวโก้ ศูนย์ศูนย์หกครับแม่นี่เบิ่งครับเบิ่งท้ายแข้งขาตำหนิมีบ่ยายเวียด
มีน้องจริงนิดน้อยหนึ่งครับ
ตำหนิหางดงหางดอก
บ่มีครับขาตัวขาจรบ่มีครับรับประกันทั้งหมดครับ
บ่มี ขาโทขาถอนสวงสุดบ่มีรับประกันเบิดเนาะมีมีนมติงหน่อยหนึง
ครับ แต่มีน้องจริงนิดน้อยหนึ่ง
มีนมติง
วันนี่ครับ
หน่อยหนึงครับพี่น้องมีนมติงหน่อยหนึง
แต่มีวันนี่
อ่าอยู่ฝั่งอยู่นมติงหน่อยหนึงอยู่ฝั่งทาง
ครับเห็นอยู่ครับนั่นครับ
ทางขวาเนาะ
ครับนี่ครับ
เบิ่งครับเบิ่งรายละเอียดต้นตัวบ้างครับพี่น้อง
นี่ครับ
ท้ายสูงร้อยห้าสิบบวก แข้งขานี่ใหญ่แห้งครับแข้งขา เนื้อหนังดีครับเนื้อหนังหนาดีสีแดง แล้วก็แม่นี่ ความยาวได้แข้งขาได้มีคลิปหูดำ ติดโบสนะครับพี่น้องนะครับแม่นี่ตะหนอกไง เรื่องดีครับมี นี่ครับเห็นว่ามีมีขาวๆแน่อยู่ท้องน้อยนึง โมเมนต์ตำนี้หรอกครับมันทีหนาพัฒนาอยู่ครับเบิ่งครับแข้งขาใหญ่ดีตำนี้บ่มี
โยยอกดีครับโยยอกดี
จับได้รูปได้บายได้เนาะยายเวียดเนาะ
จับได้รูปใบได้ใบใบได้เบิดครับ
เบิ่งครับ
ห่วงครับห่วงคอกนี่
รูปได้บายได้เบิดครับแถมเพิ่นรับประกันท้องให้พร้อมครับพี่น้อง
ทองเอาเงินคืนครับ
บ่ท้องเอาเงินคืนเด้อครับพี่น้อง
แถมไปงัวฟรีไปอีกตัวหนึ่งครับ
หนึ่ง เอ่อเปิดไว้เก้าหมื่น
เก้าหมื่น สาม
สามพันบาท
ครับ
ต่อรองราคาครับใหญ่จอมใหญ่เวียดได้เด้อครับพี่น้องขอแค่โทรมาเพิ่นว่าราคานี่บ่แม่นราคาเอา ถ้าพี่น้องโทรมาก็ต่อรองกับเพิ่นได้ครับตำนี้บ่มีมีแต่นมติงอย่างเดียว
ครับ
นั่นใหญ่เวียดเนาะ
ครับ
เบิ่งครับความสูงความยาวความหนาความลึกได้เลยครับแม่นี่หน้าเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์ครับ เบิ่งครับจับได้รูปได้บายได้หู้ดีแม่นี่ เบิ่งครับ ผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาครับเขาโทรเข้ามาต่อรองกับยายเวียดเอาเบอร์โทรจักรอบนะยายเวียด
ศูนย์แปด
ศูนย์แปด
สองเจ็ดสี่
สองเจ็ดสี่
เก้าเก้า
เก้าเก้า
หนึ่งสองสอง
เก้าเก้าหนึ่งสองสองครับพี่น้องโทรเข้ามาต่อรองกับยายเวียดเด้อครับพี่น้อง
ยกดีย่อดีครับไม่ต้องห่วงครับ
เพิ่นรับประกันตำนี้ให้เอาเดี๋ยวเบิ่งตัวที่สองต่อครับบัดนี้
นั่งนั่งนั่งมาถึงใกล้ๆกันเพื่อมันดีกันจะกันนะ
เบิ่งครับ ลำตัวเนื้อหนังนี่บ่ต้องห่วงครับความยาวแข้งขาใหญ่ๆนี่ไว้ใจได้เลยครับพี่น้อง ตรงปกแน่นอนครับแม่นี่ สูงใหญ่หนา ตรงปกแน่นอนครับ เป็นลูกที่สองในท้องเพิ่นรับประกันท้อง รับประกันท้องทั้งสองแม่แหละครับพี่น้องเดี๋ยวเพิ่นเอาอีกแม่หนึ่งมา แม่อีกแม่หนึ่งนี่จะเป็นแม่ท้อง ซีไว้หนึ่งสามสามครับแม่นี่ แม่นี่ท้องซีไว้หนึ่งสามสามครับเนื้อหนังกับสุดยอดคือกันครับแม่นี่
นิ่งนิ่ง
ท้องซีไว้หนึ่งสามสามเดี๋ยวเอาใบหลอดให้เบิ่งก่อนเด้อครับพี่น้องเดี๋ยวจังมาเบิ่งว่า นี่ครับ ใบหลอดเพิ่น
นิ่งลูก
แม่นี่เพิ่นก็รับประกันท้องคือกันครับตรวจแล้วเช็คแล้วเศร้าแล้ว อันที่ผสม นี่ครับ สิบแปดธันวาตอนนี้ท้องนาประมาณสี่เดือนนิด
รับประกันออกครับ
ๆรับประกันท้องใบหลอดครบครับใบหลอดใบหลอดครบเด้อครับ
นิ่งลูกนิ่งนิ่งนิ่ง
นี่ครับ สี่ไว้หนึ่งสามสาม เอาเดี๋ยวเบิ่งรายละเอียดง้อบัตรนี่ครับ
นิ่งลูก หันหน้าเข้ากล้อง
เอ่อแม่นี่เปิดเวลาไปไหนเนี่ยเบียด
แสนสองครับแสนหนึ่งหมื่นสองพัน
แม่นี่เปิดไว้หนึ่ง
เอ้ยแสนแสน แสน
สองหมื่น
แสนสองหมื่น
พ่อใหญ่กะหลง
แสนสองหมื่น
หนึ่งแสนสองหมื่นบาทเนาะ
ครับ
เปิดไว้หนึ่งแสนสองหมื่นบาทครับพี่น้องแม่นี่ท้ายสูงไรไปไหนเนี่ยเบียด
ร้อยสี่สิบเจ็ด ครับ
ท้ายสูงร้อยสี่สิบเจ็ดบวกเนาะ
ว่าลูกแรกครับว่าลูกแ
เป็นงัวลูกแรกเนาะยายเวทเนาะ เบิ่งครับพี่น้องแม่นี่ มีตำหนิบ่ยายเวทแม่นี่
นี่ครับผมมีรับประกันตำนี้หมดครับ
แม่นี่บ่มีตำหนิเด้อครับพี่น้องต้มตรงน้ำจริงกับบ่มีเนาะ
รับประกันตำนี้ครับ ครับหูครับ
ตำหนิรับประกันให้
นี่รับประกันให้หมดครับหู
ถ่ายใหญ่ๆสูงๆถ่ายใหญ่ดีครับเบิ่งครับพี่น้อง
อ๋อ
จับได้รูปได้ใบได้เนาะยายเวทเนาะ
ครับจับลูกใดใบใดครับอันนิ่งลูกนิ่งสวยๆ
หางดงหางดอกสองสุดขาโทกขาถอนกับบ่มี
ครับรับประกันให้หมดครับ
รับประกันให้ ติดโบสอีกต่างหากครับพี่น้องแม่นี่
สวย ยกย่อดิ
งามครับงามครับเบิ่งครับเดี๋ยวเบิ่งด้านข้างจะมีห้อยน้ำกระจับบ่เฮือนี่เฮือ
แมน
หน่อยนึง มีห้อยน้ำกระจับอยู่ท้องหน่อยนึงครับแม่นี่เนื้อหนังดี ความยาวได้ตะหนอกใหญ่ ข้อยกข้อย่อดีครับพี่น้องแข้งขากะดีครับกีบเรียบงาม
เอาหางไง
เบิ่งครับเป็นแม่ลูกที่เท่าไรเกาะ
แรกลูกแรกครับ
เป็นแม่ลูกแรกครับรับประกันท้องเนาะเจเวทเนาะแม่นี่เนาะ
รับประกันทองครับ
ผู้ใดถามหาแม่รับประกันท้องนี่ บ่พลาดแน่นอนครับแม่นี่เพิ่นรับประกันท้องให้รับประกันท้องรับประกันตำนี้ครับพี่น้องเบิ่งครับ
เดินเดินให้ดูหน่อยลูกไหนเดินเดินหางให้ดูหน่อยลูก
ลูกแรกคือเขาหลายเถดตั้งหัวสายเขาเด้อ
อ่าสายกระทบมันก็ เป็นแบบนี้แหละครับพี่น้องสายกระทบ หูก็ ถือว่าโอเคครับเป็นบามันออกกระทบเนี่ยจักหน่อย แข้งขาใหญ่ๆครับเบิ่งแข้งขาเลยครับ สีแดงก็ดีอยู่ครับพี่น้องสีแดงดีอยู่ แข้งขาก็ดี
เดินเดินเดินให้มาหน่อยลูก
ตำหนิบ่มีรับประกันตำหนิให้
เดินให้มาหน่อยลูกเออ
เบิ่งครับเอาท่ายางจักหน่อยกันนะยายเวทแม่นี่
ถ้ายางดูสวยๆเดินสวยลูก เดินสวยไปเร็ว
ไปยางได้ล่ะเร็วๆ
หูโพด
ครับเบิ่งจับได้รูปได้บายได้ครับพี่น้องเบิ่งครับเบิ่งทายงทายาง
เอาออกมาไกลๆจังหน่อยลูกออกมา ออกมาเร็วๆ
เบอร์โทรจักหน่อยนะยายเวทเบอร์โทรจักหน่อยนะ
ศูนย์แปดสองเจ็ดสี่เก้าเก้าหนึ่งสองสอง
ศูนย์แปดสองเจ็ดสี่เก้าเก้าหนึ่งสองสองครับพี่น้องเปิดไว้หนึ่งแสนสองหมื่น
ครับ ต่อรองได้ครับ
ต่อรองราคาได้เนาะยายเวทเนาะ
ครับรับประกันทองครับรับประกันมัดครับ
รับประกันทองรับประกันตำหนิ ครับแม่นี่บ่มีตำหนิก็มีแน่แต่ห้อยน้ำมาจับขูดหน่อยนึง
ครับ
มีหน่อยนึงครับพี่น้องถือว่าบ่มีปัญหาครับซ้ำนี่ เลี้ยงแข้งขาไทยใหญ่ๆเงาหางใหญ่ๆเนื้อหนัง
สวย คุณสวยนิ่ง
ย่นย่นเลยครับ
ครับ
เนื้อหนังสิ
จับของได้ลูกของได้เลยครับ
สิย่นคักกว่าแม่แม่แรกอยู่ครับแม่นี่เนื้อหนังดีคักครับ กับความสูงกับสิสูสีกันแม่นี่สูงร้อยสี่สิบเจ็ด สี่สิบห้าบวก ผู้ใดสน
หัวประทันสาร
สนใจก็จังโทรมาต่อรองกับยายเวทเพิ่นได้ครับ เพิ่นเปิดไว้ราคาต่อรองเนาะยายเวทเนาะ
ครับเราต่อรองครับต้องพยานราคาครับ
เปิดไว้ราคาต่อรอง ช่วงนี้เพิ่นเมาฟ้าวโทรมาโลดครับพี่น้องช่วงนี้สงกรานต์บุญบ้านหลายมีผู้ม่อมเราเพิ่น โทรมาต่อรองกับเพิ่นโลดครับพี่น้อง เอาเบอร์โทรอีกรอบยายเวท
ศูนย์แปดสองเจ็ดสี่เก้าเก้าหนึ่งสองสอง
ศูนย์แปดสองเจ็ดสี่เก้าเก้าหนึ่งสองสองครับพี่น้องเอา
เมื่อนี้ถือใจส่งให้เลย
ถือใจส่งฟรีความ
ครับ
ฮอดบ้านเลย ฮอดบ้านกักครับพี่น้องเอาผู้ใดมากระโทรมาเด้อครับพี่น้องยกก็ได้แยกก็ได้
ยกก็ได้แยกก็ได้ครับ
ราคาคุยกันหลังไหม
ค่าคุยหลังไม่ครับ
ยกได้แยกได้ครับราคาคุยกันหลังไม้เด้อครับพี่น้อง
เวียดบ่หูบ่เงินครับรับประกันครับจับได้รูปได้ครับได้ครับ
งัวใหญ่เวียดหูดีจับได้รูปได้ใบได้
ครับ
เบิ่งครับเช็ดสะดืองามดีครับแม่เอ่อแม่นี่
ได้รูปได้ครับได้ทุกตัวครับ ครับ
เช็ดสะดือความหนาความย่น มีให้เห็นเลยครับพี่น้องตรงปกแน่นอนครับรับประกันครับตรงปกแน่นอน
ครับไอ้รับประกันมันนะครับผมของ
มาเพิ่นก็รับประกันครับทั้งสองแม่เลยครับนี่ครับเดี๋ยวเอา
ประมาณเอางัวขึ้นเอาเงินขึ้นครับ
นะครับ ท้องทั้งสองแม่เด้อครับพี่น้องนี่ มีใบมีหลอดทั้งสองแม่ อ่าแม่นี่น่าจะท้องจักเดือนก็ห้าเดือนเนาะ
ครับ
สี่เดือนหรือห้าเดือน ประมาณนี้ แม่นี่ท้องประมาณห้าเดือนครับแม่นี่แม่พุ่นแม่แรกอะท้องประมาณสี่เดือนนิดๆแม่นี่ห้าเดือนนิดๆครับ
เดินมาใกล้ๆหน่อยลูกเข้ากล้องหลาย
เอาสำหรับคลิปนี้
เยอะสวยเยอะ
ผู้ใดสนใจโทรมาครับหรือว่าจะเข้ามาเบิ่งโตจริง
เงาหางครับเงาหางยังไงครับ
อยู่บ้านโนนสูงตำบลนาเวียงอำเภอเสนางคนิคมจังหวัดอำนาจเจริญครับ
หางยังไงครับ
ต่อรองราคากับยายเวียดเพิ่นอยู่หน้าคอกได้ครับ ยกได้แยกได้ครับเอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝาก พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ช่อง YouTube หนุ่มรถเข็นน้ำครับเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเดี๋ยวหลังสงกรานต์ถ้า ยายเวียดได้มางามๆผมจะฝากมาเปิดให้พี่น้องได้เรียกซื้อเรียกส้มเรียกเอาไปเลี้ยงกันครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม
มาก็ครับ